รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง แมวมาแล้วแมวมาแล้วทุกคนแมวมาแล้ว เออสวยไปเลยอาร์ตไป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 นี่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  สวย อ่ะพี่ปกป้องอาร์ตอ่ะดัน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  อาร์ตนี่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 หนีเลยหนีเลยหนีเลย
Bye, have a great time.
สวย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  โห combo พี่น้องว่ะ combo พี่น้องว่ะเอาว่ะโชคคงหมดแล้วล่ะ ชุบเอ้ยเอาว่ะยังมีโชคอยู่ยังมีโชคอยู่ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบเออโดนชิบหายละ <laughs> เวรกูดวิ่ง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  ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเอาว่ะโหยังมีดวงว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมามามา อัดปะ มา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  มากระโดดมาเออเอาดันดันดันจบเลยคุณโฟมไม่ต้องคุณโฟมไม่ต้องมันมีกับดักอยู่ไปเลยครับไปเลยครับ เอา
A wedge of cheese has been pushed through.
เอ อไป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 สวยสวยสวยโอ้ของจริง โอเคโอเคโอเค ชุบ เคเคเค เค เคสวยสวย สวย ถ้าแมวมาคือเราจะไปเลยแต่ถ้าแมวไม่มาก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึงเอ้ยแมวหายตัวมาแมวหายตัวมาเฟรมรู้สึกได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเฟรมบอกให้หนี
A wedge of cheese.
หนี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 ไปเลยไปเลยไปเลยหนีหนีหนี สวยสวย สวยแมวน็อกแมวน็อกเลงข้างล่างระเบิดควันด่วนได้ไหม คุณโฟมเหยียบแถบตรงถาดผลไม้แล้วใช้ถาดผลไม้เลยครับจบละมันจบละโอ้โหเป็ด
A mouse has been tied to a rocket.
อันนี้จบละอันนี้จบละอันนี้จบละ ไม่นะคุณโฟม โอเค โอเคโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยสวยสวย ระหว่างรอผมเปิดเอามาว่ะโอเค มันจบละการ์ดไปเนี่ยผมรู้เลยว่าได้การ์ดอะไรมันคือการ์ด อวยพร เฮ้ยชาร์จโจมตีว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยต้องพูดว่าอวยพรว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
Been pushed through.
คุณโฟมเราต้องระเบิดควันนันชีเลยระเบิดควันนันชีเลยเชื่อผม
A mouse has been tied to a rocket.
ดันเลยดันเลยดันเลย โอเค ไปไปไปสวย เคเฟรมรอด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  โอเคเรียบร้อยเสียใจด้วยนะเฟิร์สนะ เชื่อคนง่าย ยายแมวอยู่นี่ เฮ้ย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 อะไรวะเกิดอะไรขึ้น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 วะไม่รู้ไม่รู้ดีละดีละดีละยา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 ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันที่ทางช้างเผือกนะออนนี่นะ วัดเปล่าวัดเปล่าวัดเปล่าฟุ๊บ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  อะไรวะเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฟรมล็อกเฟรมล็อกแป๊บนึง
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอ เอาไว้ก่อน พระเจ้าใจดีพระเจ้าใจดีขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนเอาไปมัดที่อื่นเอาไปมัดที่อื่นเอาไปมัดที่อื่นไปมัดที่อื่น ขอร้องขอร้องพระเจ้าไอมาช่วยเฟรมจับได้เอาไปเล่นข้างล่างเลยนะเฟรมให้เลยเฟรมให้เลยนะให้เลยให้เลย ไม่มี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 คนมาช่วยเฟรมไปเลยไปเลยไม่มีคนมาช่วยเฟรมไม่มีไม่มีเฮ้ยรู้ได้ไงวะโอ้โหพระเจ้าโอ้โคตร god เลย
A wedge of cheese has been pushed through.
บ้าไปแล้วพระเจ้าบ้าไปแล้วโอ้โห เรียบร้อยแตก บัตรเอาจริง ห้ามฆ่าเฟรมกดใหม่ห้ามฆ่าเฟรม ไม่รู้จะมัดจรวดไหนเลยมา
Bye, have a great time.
เรียบร้อย โอ้โหไม่เล่นเฟรมคนเดียวเล่นคุ้มเลยตอนนี้เล่นเอาเฟรมมาเล่นคนเดียวคุ้มเลยว่ะ คุ้มเลยอ่ะมันโอ้โหพระเจ้าโหดร้าย เอ้ยเอาเด้เอาเด้เอาเด้จบละมันจบละมันจบละมันจบละจบละ โอเค ร่างปลอมร่างปลอมร่างปลอมอันนี้ร่างปลอมเฟรมบอกเฟรมใจดีอันนี้ร่างปลอมมันมีนักสืบทัปปี้ไงร่างปลอมที่โอ้ยโอ้โหว้าวโอ้ยติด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  ติดลำติดลำติด เอ้ยเอ้ยเอ้ยลำติดลำติด ลำติดเอาเด้เอาเด้ โอ้ใจกัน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  เอาพระเจ้าพระเจ้าหลอนแล้วพระเจ้าหลอนแล้ว นี่ ด้านของนักบิเจอรี่มาได้ครับเอามามัดเลยครับที่ร็อบบี้นะครับผมร็อบบี้ทำไมต้องกระดกลิ้น ด้วยเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
ทางด้านแมรี่ตามมาช่วยจังหวะนี้โยนจากการนำไปหนึ่งที stun แล้วช่วยทางด้านของออนนี่ไปได้ออนนี่มาจังหวะนี้เก็บดอกไม้วิเศษไปก่อนครับผมโอ้โหเลือดขึ้นมามหาศาลแต่ตรงนี้ยังไม่ปลอดภัยผู้เล่นแมวมีไม้ตีหนูแล้วไม้ตีหนูจับไปตรงนี้สวยงามครับผู้เล่นแมวตีพลาดไปแล้วโดนนักบิเจอรี่ลำมาดาบเดียวน็อก KO ทางด้านผู้เล่นแมวไปได้เลยครับ จังหวะนี้ผู้เล่นแมวลุกขึ้นมาอย่างไวด้วย passive หนึ่งแล้วโยนโล่ไปจังหวะนี้โดนแมรี่เต็มๆหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วตามลงมาฟาดจังหวะนี้สวยงามครับโดนทางด้านแมรี่น็อก KO ติดสถานะเลือดเหล็กกันเลยครับผมจับมาตรงนี้ครับทางด้านนักบิเจอรี่พยายามจะหาจังหวะช่วยอยู่ไม่ยอมครับถือแจกันแล้วโยนมากะว่าให้กระโดดไปรับแต่ไม่โดนครับแต่ลูกกอล์ฟตรงนี้โดนไปก่อนที่พุ่งมาตรงนี้อ้าวเหมือนจะพยายามพุ่งเอ้าแล้วตรงนี้ไม่ทันครับผมทางด้านผู้เล่นแมวสามารถโยนโล่ stun นักสืบเจอรี่ไปได้ก่อนและหมดเวลาไปครับในเกมนี้ ติดสถานะ disarm ก็จริงครับ แต่มีไม้ตีหนูอยู่นะฟาดไปตรงนี้เรียบร้อยครับ แต่โดนกล่องชกไปจังหวะนี้นับว่าดวงซวยจัดๆจริงๆครับไล่กันมาก่อนตรงนี้ยังไงครับโยนจ่าแก้วบินไปแล้วโดนทางด้านของคาวบอยเจอรี่เต็มๆครับเรียกว่าบุญมีแต่กำบังจริงๆครับสำหรับทางด้านคาวบอยเจอรี่ผู้เล่นแมวน็อก KO ไปครับผู้เล่นแมวตรงนี้โดน skill คำนับ stun ไปก่อนแต่ทางด้านลิลลี่ออกจากมือแมวโดนกล่องชก stun น็อก KO ไปแล้วตรงนี้โยนไปโยนลิลลี่ไปมัดได้ครับแต่แมรี่มาช่วยตรงนี้ติดสถานะการ์ดเสียสละอ๋อไม่ใช่ใช้เป็นการเสียสละมาเลยทำให้ไม่สามารถดิ้นออกจากทางด้านกับดักได้แต่โดนทางด้านผู้เล่นแมวผู้เล่นแมวตรงนี้โดนทางด้านจานบินของคาวบอยเจอรี่น็อก KO ไปอยู่ดีครับผู้เล่นหนูตรงนี้ดันชิดไปแล้วถึง4ก้อนนะครับผม ไปครับเหลือเวลา4นาทีครึ่งในการดันชิดโยนเชือกมาจังหวะนี้โดนทางด้านคาวบอยเจอรี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมจริง ๆ ครับ แม่สุดจัดครับสำหรับทางด้านคาวบอยเจอรี่คนนี้ อันดับหนึ่งด้านการรับเชือกครับแล้วเรียบร้อยครับโดนจับบินขึ้นสวรรค์ไปเลยแมรี่มาช่วยไม่ทันในวินาทีสุดท้ายร้อยครับผู้เล่นแมวโดนทางด้านของพี่ใหญ่เออไม่ใช่พี่ใหญ่ขออภัยครับเจอรี่ใจเกเรของเราทุบน็อก KO คาประตูเลยครับผมแล้วอาคุมาตรงนี้ทำประตูนรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วยังไงตรงนี้รอจังหวะสวยๆลูกกอล์ฟมาบ๊อบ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 เรียบร้อยกำแพงแตกแล้วออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผู้เล่นหนูเป็นฝ่ายชนะไปครับด้านของเสี่ยวหลงตรงนี้อาจจะจ้าโอ้โหฟาดไปหนึ่งทีไม้ตีหนูไปหนึ่งทีลงมาพุ่งแป้งปุ๊บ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 หลบไปได้แล้วสไปโยนอีกหนึ่งที combo ตรงนี้สวยงามแล้วฟาดไปอีกหนึ่งทีไม้ตีหนูซ้ำอีกหนึ่งทีแล้วก็ฟาดอีกหนึ่งทีโอ้โหอะไรกันจะโหดร้ายขนาดนี้เนี่ยผู้เล่นแมวสุดจัดจริงๆครับเหมือนแค้นส่วนตัวไงก็ไม่รู้นะด้านนักบิเจอรี่ไปได้ครับทางด้านนักบิเจอรี่นี้ปลดโคมไฟมากเอาเดี๋ยวโอ้โหดู step การปลดโคมไฟแบบ pro player แล้วตรงนี้ไม่รอดอยู่ดีครับโดยผู้เล่นแมวพุ่งไปแล้วตามกลับมาแล้วรำก่อนเลยครับผมอ่ะจะโอ้ยแล้วยังไงยังไงยังไงจับมาก่อนไม่กล้ารำไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เอามัดไปก่อนจับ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 แล้วช่วยไปได้แต่ไม่มีการไม่กลัวงานนี้สวยจัดๆครับผมทางด้านของนักกระบี่เจอรี่ครับโดนลำไปอีกหนึ่งที่แล้วโดนจับมายังจับมาก่อนจับโอ้แล้วปีศาจวินาทีแล้วสะท้อนน้ำแข็งสวยงามจริงๆครับช็อตนี้โอ้โห สุดจัดจริงครับ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ